สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวเมย์มาแกะกล่องงาน Hatsune Miku อีกแล้วนะคะ ก็วันนี้เรามาแกะงาน Season Winter นะคะ อันนี้ก็เนาะค่อนข้างน่ารักสดใสนะคะ เป็นสไตล์ที่เมย์ชอบเลย ก็เดี๋ยวมาดูกันค่ะ นี่นะคะ โอเค ไปค่ะ โอเค นี่นะคะ แกะกล่องออกมาแล้วก็จะเจอน้องมิกุนะคะ แยกกับตัวผมออกมาแบบนี้นะคะ แล้วก็นี่ดูลักษณะหน้าตาของน้อง น่ารักสดใสอีกเช่นเคยนะคะ นี่นะคะ แล้วก็นี่นะคะ แล้วก็กับเบสของน้องนะคะ เป็นสีน้ำเงินนะคะ จะไปม่วงอยู่แล้ว น้ำเงิน น้ำเงินม่วงๆอะนะคะ แล้วก็ไม่ได้เขียนเป็นชื่อนะ อันนี้ก็จะมีแค่นี้เลย โอเคค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวไปดูวิดีโอซูมใกล้ๆกันค่ะ ความสูงน้องนะคะ น้องก็สูงประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด เซนนะคะ ราวๆนี้นะคะ งานไตโตะก็ประมาณนี้ค่ะ ความสูงนะคะ